ต้นมะริดนะครับ อยู่ในกระถางนะครับ มีขนาดความสูงประมาณสัก170 เซนนะครับ 170 เซนนะครับ 170 เซนนะครับ จะอยู่ที่ต้นละ600 บาทนะครับ แล้วก็จะมีต้น 150 เซนนะครับ เมตร50นะครับ เมตร50จะอยู่ที่ราคา500 บาทนะครับ นะครับ เมตร50นะครับ แล้วก็จะเป็น เมตร20นะครับ เมตร20จะอยู่400 บาทนะครับ นี่นะครับ ครับมี3ราคานะครับ ติดต่อมาได้ทาง ID Line เลยนะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ ราคานี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ หรือจะวิ่งมาเอาเองก็ได้นะครับ สวัสดีครับ